สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ร้านถูกดีมีมาตรฐานธีรทรการค้าครับ กับช่วงเย็นของวันที่ 7 ครับวันนี้กับบรรยากาศของร้านถูกดีมีมาตรฐานครับ ลูกค้าก็เข้ามาเรื่อยๆครับช่วงนี้เนาะ แดดร่มลมตกแล้วครับ กับถูกดีมีมาตรฐานครับวันนี้ที่สินค้ามาลงฮะ และแล้วพวกเราก็ไม่ได้ ลงเยอะเกินไปครับผมเนี่ยสถานที่ยิ่งแคบๆอยู่ด้วยครับ เราสินค้ามาเยอะมากครับก็เรียงเต็มแล้วก็ยัดเข้าไปที่สต็อกก็แน่นเปี้ยเลยฮะ ถือว่าสินค้ามาเยอะจริงๆเนาะ แล้วก็พื้นที่ของเราก็ไม่ได้ใหญ่โตมโหฬารเหมือน บางพื้นที่ครับเนาะอันนี้เราไม่สามารถที่จะวางสินค้าเป็นแพ็คเป็นลังได้อย่างเหมือนร้านคนอื่นเขาครับผม ของเราเลยต้องมาวางข้างนอกอย่างนี้ฮะแล้วก็สินค้าบางตัวก็นี่ฮะอย่างด้านในครับเป็นพวกเบียร์ ช้างลีโอ แล้วก็ M100 ครับคาราบาวแดง วางได้อย่างละอย่างละหน่อยครับผมเนาะวางได้ไม่เยอะฮะ อันนี้ลูกค้าพวกเราครับมาจาก ทิศ ใต้ของหมู่บ้าน สวัสดี หันหลังมาหน่อยสวัสดีนะมาสวัสดี สวัสดีค่ะ <laughs> เป็นยังไงราคาถูกไหม เราดิ้งบอกคุณไอ้บินเนี่ย บอก อันนี้ราคามันจะราคาถูกกว่าเยอะหน่อยเนี่ยมอรสดีมอเนี่ย ที่เด็ดอะไรราคาถูก ราคามันจะถูกกว่า ท้องตลาดเยอะอยู่ มันจะเหมือนราคาแถวเซเว่นน่ะ ราคาจะถูกก็ แวะมาอุดหนุนเด้อ นี่ <laughs> ครับ นี่ก็สินค้ามีทุกอย่างเลย แวะมาดูแวะมาชมครับ ยายเอาอะไร
เอาเบียร์กิน
แน่ ยายได้ร้านใหม่ให้ยายมาซื้อเบียร์ครับผมเนาะ ยายมาซื้อเบียร์
ไม่ซื้ออะไรหรอกยาย
ระวังระวังไว้แล้ว ครับบรรยากาศช่วงเย็นของพวกเราครับผมกับร้านถูกดีมีมาตรฐานครับคุณยายซื้อตั้งแต่ร้านเก่าครับ ซื้อตั้งแต่ร้านที่ยังเป็นเปิดมา10 กว่าปีฮะ
ใหม่ๆนะ
ให้ตอนมาใหม่ๆฮะ แล้วก็ถึงช่วงนี้ยายก็ นี่ฮะดีใจยายไม่ตายครับยายยังอยู่ได้ร้านเจอร้านใหม่เอากระป๋องยาวๆเลย
นี่จะชมร้านใหม่
โอ้
ไม่กินแบบอันสั้นกินอันยาว
ธรรมดาซะที่ไหนฮะ กินนันยาวแล้วเนี่ยยายพัฒนาครับยิ่งแก่ยิ่งพัฒนา ยิ่งแก่ยิ่งกินเยอะขึ้นไปเรื่อยเนาะ เนี่ยลูกค้าพวกเราครับผม ลูกเล็กเด็กแดงครับถึงรุ่น80กว่าก็ยังเข้าร้านถูกดีครับเนี่ย สะอาดไหมยายพูดหน่อยสะอาดไหม
โอ้ยสะอาด
สวยไหม
สวย
สินค้าเยอะไหม
เยอะ
ราคาเป็นไง
เรียบร้อย
ราคาถูกเนาะ
จ้า
ราคาถูก นี่ยายต่อไปไม่ต้องห่วงเรื่องของสินค้า เพราะยายไม่ได้ซื้ออะไรครับนอกจากเบียร์ อย่างอื่นยายไม่ซื้อใช่ไหม
ไม่ซื้ออะไรหรอกซื้อเบียร์
นอกจากเบียร์อย่างเดียวนี่ฮะยายลูกหลานส่งเงินมาให้ก็ กินวันละขวดครับวันละกระป๋องเลยว่าตัววันละกระป๋องยาวนะฮะไม่ใช่กระป๋องสั้น เนี่ยบรรยากาศพวกเราก็ จะเริ่มเงียบไปแล้วครับผมช่วงนี้ก็แค่เปิดทำการได้วันที่4 5 6 7 4 วันวันนี้ แต่ลูกค้าก็เข้าเรื่อยๆนะฮะแต่ว่า วันนี้ก็จะดูเงียบๆหน่อย ไม่รู้ว่ายอดจะถึงหมื่นหรือเปล่าครับวันนี้ ต้องมาดูกันครับผมว่าร้านของพวกเราจะพัฒนาไปด้านหน้าหรือว่าจะถอยลงครับเนี่ย แต่บางท่านก็ยังไม่รู้ครับเพราะว่าของเราก็เพิ่งเปิดเนาะบางหมู่บ้านข้างเคียงในชุมชนข้างเคียงก็ยังไม่ทราบว่าร้านเราเปิดครับ ก็ต้องดูกันอีกยาวๆครับผม
ได้แล้วไปกินข้าวก่อน
ได้ไงกินข้าวก่อนกินเบียร์หมดกระป๋องนี่จะกินข้าวอยู่บ่
กิน
นี่ฮะ ไม่ผิดกฎครับเนาะถ่ายไปครับไม่เป็นไร
กินเบียร์แล้วกินข้าว
เข้ามาแล้วก็ถือว่า โอ้ลูกค้าใหม่ครับผมเนาะ ลูกค้ามาแล้วครับนี่ฮะลูกค้ามาประจำครับเนาะ ลูกค้ามาประจำครับ
เอาบ่เอาบ่เอาบ่
บรรยากาศก็คึกคืนครับเพราะว่าชุมชนแถวนี้ก็เป็นชุมชนบ้านพี่เมืองน้องครับอยู่เป็นเครือญาติกันครับเนาะก็มาซื้อมาหาก็นั่งจิบเบียร์ไปด้วยครับเนาะแล้วก็เลือกซื้อสินค้าก็ได้มาพบปะกันช่วงเย็นๆครับก็ถือว่าจะเป็นศูนย์เป็นจุดที่ศูนย์รวมของญาติพี่น้องมาเจอกันครับแล้วก็คนที่มาเจอกันก็เหมือนว่าอยู่คุ้มเหนือคุ้มใต้ครับ ชุมชนอื่นก็เวลามาซื้อของ ก็จะมาเจอกันอยู่นี่ครับเนาะเนี่ย ก็ถือว่า เป็นสินค้าราคาถูกที่ให้ชุมชนเราได้เลือกซื้อหาครับกับถูกดีมีมาตรฐาน นะและของเราเป็นถูกดีมีมาตรฐานธีรทรการค้าครับ นะ บ้านโนนแดงตำบลหนองเต็งอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ช่วงนี้ก็เวลา 6:30 น.ครับ อัปเดตครับช่วงเย็นๆกับบรรยากาศ แดดร่มลมตกครับเนาะ เจ็บข้าวให้เป๊หน่อย ไร
แก๊กแล้วมือต่อแก๊กแล้ว
กับข้าวล่ะ
ต้องไหนล่ะยาวมือต่อนี่นะมือต้อง
ให้มันหากินเองวะ
มาแล้ว
มาตอนไหนเอาตอนเช้าตอนเที่ยง
ต้องนี่
บรรยากาศครับ มีแต่พนักงาน ได้เท่าไหร่แล้ว โอ้ ทำไม
จ่ายตังค์ไปจ่ายไม่ได้
อ้าว ก็ยังแตะหมื่นอยู่ใช่ไหม แตะหมื่นเพราะใครอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ถือว่ายังโอเคฮะถึงเลขหมื่นอยู่เนาะ แต่ผมมองว่าตอนนี้คือลูกค้าก็ ยังไม่รู้ทุกท่านเนาะแล้วก็ ยังไม่รู้ทุกคนในละแวกนี้ครับเนาะ เราเพิ่งเปิดครับเราเพิ่งมาเปิดก็ถือว่าขายได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคครับถือว่าใช้ได้เนาะเราก็พูดปลอบใจตัวเองไปด้วยครับว่าเราก็พอขายได้เนาะเนี่ย อันนี้สินค้าราคาโปรเนาะนี่โปรครับผมป้ายสีเหลืองครับผมนี่ พวกนี้กินวันเดียวหมดไหมนี่ไม่หมดเนาะ
<laughs> ไม่หมด
ให้พี่อุ๊ดพูดซื้ออะไรกินซื้อเหล้า
เรากินเหล้าเอาให้ลูกสาวกิน
กินเหล้า อ๋อแต่พี่อุ๊ดกินเหล้า
ถึงเมื่อไหร่นะ โปร
ก็มีเรื่อยๆครับมันมีกลับไปกลับมาแหละนี่ฮะ
อ๋อแล้วสีเหลืองนี่คือโปร
ครับโปร
9 4 2 5 119 103
แล้วก็วันนี้สินค้าที่เข้ามาใหม่ครับเป็นสินค้า น้ำยาอะไรนะนี่นะ น้ำยาล้างจานครับว้าวนี่ฮะว้าวมาใหม่ครับ แบบเติมครับผมชนิดเติมครับโอ้ ทำไมจะถูกขนาดนั้นฮะ เป็นสินค้าของตะวันแดงครับผมเป็นสินค้าของคาราบาวแดงครับผลิตภัณฑ์ล้างจานครับสะอาดใสไร้คราบครับว้าวครับ9 บาทครับโอ้โหคุ้มเหลือๆครับผมขนาดน้ำเปล่ายังแพงกว่านี้เลยครับผมอันนี้มูลเนี่ยฮะให้รู้ครับว่าน้ำเปล่าครับน้ำเปล่ายัง10 บาทเลยฮะอันนี้น้ำยาล้างจานนะครับ นี่ฮะดูฮะน้ำยาล้างจานนะครับผม550นี่ฮะขนาดครับผม น้ำดื่มครับ600เนี่ย ยัง10 บาทครับ อันนี้น้ำยาล้างจานครับ9 บาทโอ้โหถูกจริงๆครับผมเนาะนี่ฮะสินค้าราคาถูกมากมายนะฮะแล้วก็ตรงนี้ครับเลมอนชาย ซันไลท์ครับเนาะ สินค้าเข้าวันนี้เยอะมากครับประมาณกี่รายการนะ500 กว่ารายการครับที่เข้ามาวันนี้ครับกับวันครั้งที่2ของพวกเราครับหรือว่าเพราะว่าวันแรกเราลงวันที่2ครับเนาะแล้วก็วันนี้วันที่7ครับสินค้ามาเพิ่มอีก500 กว่ารายการครับ โอ้โหดูครับเนาะ สินค้าราคาถูกจริงๆฮะ โอ้ลูกค้าบ้านตะโกสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนสวัสดีค่ะนี่ลูกค้าครับลูกค้ามา
ลูกค้า
จาก
ไปตะโก
ชุมช นบ้านตะโกเนาะเป็นตำบลเดียวกันกับของพวกเราเนี่ยแหละครับ
จ้าจ้า
ก็เพิ่งได้มาเยี่ยมชมน้องๆครับ กับร้านถูกดีมีมาตรฐานครับผมนี่ฮะ เข้ามาชมขอบคุณมากๆครับที่ไม่ลืมกันครับ อะไร bye bye ทำไมสู้อยู่วะนึกว่าไปแล้วไปซื้อของไหม <laughs> เจ๊แหววครับผมเนาะมาจากชุมชนใกล้เคียงพวกเราครับ มาเลือกซื้อเลือกหาสินค้าครับผมเนาะ เนี่ย พวกเราก็มาอัปเดตช่วงเย็นครับอยากให้เห็นบรรยากาศของพวกเราครับเห็นบรรยากาศ การค้าขายช่วงเย็นของร้านถูกดีมีมาตรฐานของพวกเรา กับร้านธีรทรการค้าครับผมเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเราครับ คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ